งูน้อยกับความเมตตา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีงูน้อยตัวหนึ่งชื่อซิลค์อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ที่เงียบสงบ เช้าวันหนึ่ง อากาศสดใส ซิลค์ตื่นขึ้นด้วยความสุข และเริ่มออกเดินทางหาอาหาร ระหว่างทาง เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเบาๆ ลอยมาตามสายลม เมื่อเขาเลื้อยเข้าไปดู ก็พบกระรอกตัวน้อยติดกับดักอยู่ แม้งูจะเป็นสัตว์ที่ใครหลายคนกลัว แต่ซิลค์กลับเต็มไปด้วยความเมตตา เขาค่อยๆ ช่วยเหลือกระรอกตัวนั้นจนเป็นอิสระ วันเวลาผ่านไป ความเมตตาของซิลค์ไม่เคยหายไปจากหัวใจ แต่อันตรายก็เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่ง ซิลค์ติดกับดักของมนุษย์โดยไม่ทันระวัง เขานอนนิ่ง หวังเพียงใครสักคนจะผ่านมาพบ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อกระรอกตัวเดิมกลับมา พร้อมความกล้าหาญ กระรอกช่วยซิลค์ออกมาอย่างสุดกำลัง และทั้งคู่ก็รอดปลอดภัย จงเมตตาแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะความดีจะย้อนกลับมาหาเราเสมอ